หันหน้ากล้องไปใส่ตัวเองหน่อย
อ่ะมาดูหน้าตัวเองทำไม
สวัสดีค่ะมื้อนี้กินข้าวนอกสถานที่เนาะค่ะ มามาบ้านยายผกา แป๊ะซะจ้าปลาตัวบักใหญ่น้ำจิ้มสามรสแซ่บๆสุดยอดสุดยอดมาเด้อมาเด้อสิตุ่มตุ่มไม่เบิ่งบาทนี่อืมหิวข้าวหัวได้ไม่จะยื้อเงียบปะนั่น
เนี่ยพูดพูดไปไม่ได้
วิธีกินนะคะเด้อวิธีกินปะนะ
อืม
สีใส่เอากระปุ่นไปใส่พี่น้องกระปุ่นเขากระปุ่นแน่ป่าไม่กระปุ่นเอาคือเมียแท้เว้ากันก็ได้ดอก สิปันอยู่ดอกพุละห้าร้อย <laughs> กันดัง
เฮ้ย
กูว่าแล้วเชียวสิได้ปันมานำนี่บักยนเนี่ย
มันเห็นข้างนอกเราปิดมัน
อุ้ยตายแล้วว่ากินข้าวนอกสถานที่หมาเห่าหมาหอน
มันเห็น
ขอสอนแน่เปิ้น
ทำไมทำไม ทำไมหรอกน้องน้อง
มันเห็น กระรอกก็เปล่า
you want to see น้อง nothing อ่ะไป
ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มสามรสแซ่บๆนะ
ต้องให้เขาไปเช็คก่อน
นี่ใบชะพูพร้อมได้ไหนใบเท่าเอิญผักอีหยังกับใบชะพู
หวากี้เลิศ
เออเออเออโอ้ผักอีเลิศติ
มันใจบอกผักอีเลิศโอ้ผักอีเลิศแล้วก็อันนี้น้ำผักซี่หอม
ฉันมาอยู่เมืองนอกนานฉันก็ไม่ลืมเด้
เอาใส่สิอ่ะ
ผักอีเลิศ
บางทีมันก็บ่คือพอพี่น้อง
เอาอะไรขนมจีนไหม
มีอยู่มีอยู่
มันคงจะเห็นหนู
เอาหยิบไปเจ้าของ
หนูมาเอาข้าว
คำใหญ่ๆตุ่มๆงัดเข้าไปบัดนี้อืม
จัดการให้หมดเลยหนู
ดีดิ
มันเยอะ
อืม
โอ
อืม้
แซ่บหลาย
ครับ อืม
ยายไม่เอายามาปล่อยมันหน่อย
ทักยาเหรอ
เออ
ยาอะไรปล่อย
มันไม่กินอ่ะหนูยายไม่ยอมกินไอ้ยาที่เรา
ยาฆ่าหนู
ยา
ซื้อ
มันมีหนู มันมียาหนูตัวใหญ่อยู่
ช้อนไหน
อืมแซ่บน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
ถ้าแกกินอย่างนี้แกน่าจะไปทำให้โชว์ดีกว่ามั้ง
มันก็ทำโชว์ดิ
กินนี่บางคนก็ไม่อยากจะดูอะใครจะมานั่งดูคนกินวะ
มันก็ทำโชว์แล้วก็กินโชว์ด้วยไง
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บ
คนก็มีอารมณ์กินเขาก็อารมณ์ดูเขาก็ดูอยู่นะ
หลาย เนี่ย
ไม่คนก็อยากจะเรียนทำอาหารเนี่ย
เนี่ย
อืม
กูว่าเราต้องสิออกกลางนะไง
เราก็ อันนั้นก็ใส่อะไรอันนี้ก็ใส่อะไรอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวเปิ้ลเปิ้ลไปเข้ากับแม่บ้างเดี๋ยวเปิ้ล
มันคนละ
บ่เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าไม่ได้
มันคนละฟิลอือฮึ
คนละ feel
ใส่ปลา
อันนี้เขาเรียกกินโชว์เขาไม่เรียก
เข้ากันล่ะ
ทำอาหารโชว์
เข้ากันกับผักอีเลิศไหม
ผักเอเอ้ยหอมหอมผักอีเลิศอะหอม
เนาะ อือฮึ ใส่น้ำจิ้มด้วยอุ้ยน้ำจิ้มไม่เผ็ดเท่าไหร่นะยาย
อืมกำลังดี
เผ็ดไหมยาย
กินได้เยอะ
เนาะ
เออ กินได้หลาย
นี่ไงเห็ดกระด้างอ่ะมา
อืม
อืม
ตอนเก็บมันยังย่างอยู่เลยว่ะ
จับ
นี่ก็อะไรนะผักแพรว
อืมบ้านคนนี้จะเต็มหน้าบ้านเลย
เพราะว่าจะซื้อเจ้าซื้อผักกาดหาไหมอะ
ผักแพรว อะไร
มันก็แบบนี้มา
อืมผักพี่น้องผักผักผักอีเลิศ
บ้านป้า
ผักอีเลิศสดสดๆจากสวนไม่ใช่ผักกาเนี่ย อืมไม่ผัก
อืมอยู่เมืองนอกก็ได้กินเด้อผักอีเลิศอ่ะ
อืมเมืองนอกอเมริกาด้วยเนี่ยอเมริกา
บ้านป้า
อืม
เยอะเลยผักแพรวงาม
นี่สูบผัก สวนย่ายน่ะมีสูบผักพี่น้องแล้วบ่ธรรมดาหรอกฝีมือแล้วแม่เนี่ยขั้นสมกับแซ่บเอ้ยขั้นสมปลากับแซ่บท่านสอนอยู่
เฮ็ดสมปลา
เดี๋ยววันเดี๋ยววันหลังให้ประกาศสอนตกปลา
อือฮึ
โอ้ย yeah
สอนตกปลาอืม
รีวิวการตกปลานะจ๊ะ
เออแต่
อืม
ตะวักเป็นอ่ะ
สอนให้อีกก่อน
ตกปลาก็หมานทำกับข้าวอืมทำปลาส้มก็แซ่บ
อือฮึ อือฮึ
เออ
สอนในเรื่องปลาสมมาจากไหนจังหนึ่ง
พูดยังไง พูดยังไง
มึงกินเห็ดส้มกูก่อนไหนเห็ดส้มไปไหนละ
เขาเรียกว่าคน คนทำมาหากินคือ
นะ สมเห็ดได้นะเจ้ากินไปเหรอ
นี่เหรอเดี๋ยวนี้เหรอ
อยู่ในถ้วย
อืมไอ้นิดมันเอาคนเดียว
เจ้ากินไปเจ้าเสียก่อยกินสมเห็ดน่ะ
อืมกินได้บ่ว่าทีมันเบื่อบ่
อือฮึ กินไปนี่กินจักสมองแล้ว
ฮะ
กินจักสมองแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดท้ายให้ให้กินนี่ก่อนนะ
เออ
รอดูรอดูเจ้าก่อน
อาม่าละสกิน อาม่าสสกิน
ก็ทำน้อยเดียวไงทำห่อเดียวไม่
อาม่านี่สกิน
เอาไปกิน
ทำทำเยอะไงทำ
สมเห็ดพะนะขั้นสมเห็ดพะนะ
หนูชอบนะ
เออ
เมืองไทยอ่ะเขากิน
พี่น้อง
มันแหนมเห็ดอ่ะ
เขาทำเห็ด
สมเห็ดพะนะเมื่อไรเป็นตะเป็นตะนายมั้
เออ
เห็ดนางฟ้า
อืมอร่อยอะ
ใช่แต่เรา
ฮะเห็ดน้ำฟ้าบ่เนี่ย
เห็นน้องป่ะ
อ่ะอ่ะ
นึกว่าเห็ดป้าเออก็จะกินแต่เห็ดน้ำฟ้า
ก็เห็ดป่าแหละ
แต่อันนี้มันไม่มีเมือกอ่ะเรา
อ้าว
เออแกกินเป็นสิบสิบปีแล้ว
ทำ
เออโอเค
อืม
ไอ้นี่มันก็ตายด้วยเนี่ยถ้ามันตายอ่ะ มันกินมาเท่าไหร่แล้วนั่น
ตาย
โอ้ย
ยายได้กินอะไรหนูนิดได้กินด้วย
พยายามอยู่เดี๋ยวบ่กินซุ่มซี่ซุ่มหาเห็นหน้าตางสิบ่ได้กินซุ่มซี่ซุ่มหาดิพี่น้อง เออหน้าตาบ่ให้ก็ไปกินซุ่มซี่ซุ่มหาได้อ
ผู้ดีอยู่
อืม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 
กินไป
จับ อืม
อืมไหนว่าจะกินข้าวอืมยังอืมอืมอืม
บอกแล้วลมเข้าท้องแล้วเนี่ย
กินนี่
อืมอืมแซ่บแซ่บ
ไม่เอาข้าวกินนี่
ผักไผ่อยู่นั่นอ่ะผักแพ้วอ่ะ
ผักแพรวมาตุ้มตุ้มมันจะเข้ากันบ้างไหม
ข้าว
เข้าหมดแล้วเนาะพอแล้วกันเนาะ
ไอเปิ้ลว่ามันหอมดีอืมมันเข้ากันเอ้ยไอเปิ้ลมัน
เอาอีกไหมปลาเอาปลาไปเนี่ย
ไอเปิ้ลมันมีฝีมือในการนึ่งปลานะเนี่ยมันอร่อยนะผัก
อร่อยไหม
เออก็
ปรุงผักมันออกมันเก่งอยู่นะอืม
แม่กลับบ้านเลิกงานกลับบ้านไปมันก็เสร็จพอดีเนี่ย
ว้าว
อือฮึหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเป็นว่า
อืม
โอ้โหกูสิบ่ได้สอนสวยเอาติ <laughs> สิบ่เปื่อยปะเตอติว่าจะดอกแม่ว่า
พอดีเลย ปลามันเนื้อแข็งดีด้วย
อืมกลับมา
ปลาไม่ต้องไม่ไม่ต้องใส่เอ่อไม่ต้องไอ้หมักเลยใช่ไหมเนี่ย
ซาบะเนี่ย
หมักหรือเปล่าก่อนนึ่งหมักน้ำปลาเหรอดอก
ไม่หมัก ไม่หมัก
ซีอิ๊วกับ
อ๋อสีเกลือนิดหนึ่งอืม
เกลือนิดนึง กระเทียม
จ้ะ
อ๋อ
พริกไทย
ตับขาว
เอาหมักหมักไว้อะนะก่อนจะนึ่งเออตก
โปะโปะมันไป
แพ้จ้าเขากินกับไอ้น้ำจิ้มเขาไม่ต้องหมักก็ได้
มันก็ได้รสชาติกว่ากัน
มันมาจากจีนไงปลา
อืมอืม
มันมีกลิ่น
หมักมันก็ได้รสชาติกว่าโอ้โห
ล้างล้างคาวล้างคาว
นางได้คนเดียวหน่อย
ได้อะไร
เออ
น้ำจิ้ม
เอาไปตักไปอือฮึ
โน่นี่ไง
อืมตักไปตักไป
มีพอ
อ่ะ
โน
อือฮึ
นั่นนะกินให้หมดเลยเนี่ย
เอา
ใส่เครื่องปั่นจูดเลยใช่ไหมน้ำจิ้มเนี่ย
no ตำเอา
ว้าว
เครื่องปั่นไม่อร่อย
เหรอ
เขาใส่ถั่วลิสงมา
ไอ้นี่ก็ไม่ต้องตำให้มันแหลกให้พี่นิด
อืมอืม
โอ้ยบอกน้ำคนไทยกูกี่ขานเบา
เดี๋ยวก็ถามสูตรเขาก่อน
เอาว่ากับคนลาวก็ได้ พี่นิดก็เป็นคนลาวคือกัน
เบาเออก็เบาเล่าเนี่ยมันบ่มวนปานใด
อืมเราเลยไม่ไม่ว่าเราเลยเอา
เมื่อลาว
ยาย
ปั่น
ยายฟังหูอยู่แม่นบ่
ผู้รู้โอ้ยรู้ทุกคำ
อืมมันเครื่องอะไร
ปั่นไม่อร่อย ต้อง
อืม
ตำ
ต้องตำเอา
อือฮึ
ของทุกอย่าง
ปั่นมันเละเนาะ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ปั่นไม่อร่อย
ของทุกอย่างใช้ original
พวกนี้
น้ำจิ้มนี่หนูก็มักอันขัวบักทั่วไม่ไหมนี่พี่นิดหนูว่านะ
อืมอืมเอาสดสดใหม่ๆเลย
เออหนูขัวขัวไม่ไหมมันจะหอม
มันหอนๆเลย อืม
น้ำจิ้มเนี่ยเราทำอืมแป๊ะจ้าเนื้อก็ได้ ผัดผัดเนื้อแล้วก็เอามาห่อผักอืม
อืมห่อผักเนาะ
ห่อได้หมดอะห่อหมูก็ได้ห่อได้ทุกแนวล่ะ
น้ำจิ้มอืม อืม อย่า
อย่าอย่า
อือฮึย
เอาเนื้อไปผัดผัดอะ
อือฮึ
ขอให้น้ำจิ้มแซ่บเฮ็ดอีหยังก็แซ่บ
อย่าก็ทำกินเหมือนเหมือนเนี้ย
อืมเขาท่า
วันหลังทำเนื้อเอามันง่ายดี
โอ้ยเดี๋ยวพี่หนูน้ำลายไหลเด้อเนี่ย
อือฮึอือพกเอา
แต่ขอสูตรไอ้นี่ก่อน
พูดแล้วอ่ะเออ
อือฮึ
เอาอีหยังไปกินในบ้านพี่หนูอ่ะ
เอา
น้ำไอ้น้ำก็ทำเป็นนะ
เฮ็ดลาบงัว
โอ้ยลำงัวแต่เบออื่นน่ะเอาลำงัวไปบ้านพี่หนูเดี๋ยว
อือฮึ อือฮึลาบงัวกับแหนม
ลาบงัวลาบงัวผัวใหญ่
ลาบดิบเหรอ
ตักไปลูกตักไปแล้ว
ลาบดิบโควิดไม่ไหวเด้อต้องเอาสุก
ลาบลาบงัวดิบเหรอ
รีบนี่ละ
โอ้ยโควิดแหมมันต้องกินสุก
หมดไปยกหนึ่งแล้ว
เกือบตายเลยเนี่ย
ลาบดิบ
ตายหรอก
โควิดโควิดอีเปิ้ลบอกอีเปิ้ลบอกต้องกินสุกนะคุณแม่
โอเค
กินดิบไม่ได้
อืม
ลาบงัวไม่เป็นไร
อะ เนื้อวัวสุกๆเนื้อ
มื้อนั้นมันก็กินจนลาพุ่นนะมันบอกไป
เฮ้ยหมดเรื่องขังว่าเขาจะตีกันเต็มเลย
หืม
ไม่เหมือนลาบหมู
มันกะมัน
ลาบงัว
ติดน้ำมัน
หมูไม่สะอาดเนาะ
อืม
หมูมันสกปรกเนื้อนี่ฝรั่งเขากินดิบได้
ไม่หมูมันมีพยาธิ
โอ้เหรอแล้ววัวมันทำไมไม่มีพยาธิอ่ะอืม
ไม่มี
ไม่รู้
สิ่งมีชีวิตมีเหมือนกันนั่นแหละถ้ามีสิ่งมีชีวิตอะ
นี่แต่ว่าเรามองเราไม่เห็น
นะ
นี่มาดันได
ถ้าแต่มันก็ safe กว่าหมูไง
เขาบอกหมูมันมันมันสกปรกไม่ใช่เขาถึงไม่กินฝรั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เหรออ๋อมันมีพยาธิเหรอ
เออพยาธิ
เขากิน แต่ว่าเขาไม่กินใน
ดิบ
เขาไม่กินดิบ
แต่มันมันก็จะไม่ค่อยกินนะ
แต่เนื้อเนี่ยเขากินดิบเห็นไหมเขาไป
ไม่เลี่ยมแรสเต็กนะเหรอ
เอา
ใช่ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงโควิดไง
อย่าอย่า
เลือดชอกๆเลย
อืม บอกอยืนยังบ่เนี่ยจะเขาจะเห็นเธอโชว์อยู่บ่เนี่ย
น่าผักผักเปอร์เยอะหอมเปอร์มึงจะเอาหอมเปอร์ไหม
หืม
โจ้โจ้เว้า
โชว์อยู่แต่เออก็บอกไปไปเป็น
หอมเปย์
เว้าได้เว้าได้
นี่ บอกไปเลยเออ
ไม่เอา
มาจะนี่
เมียผักหอมเปย์บอกผัก
มาจะ
แซ่บหล
ใบเลื่อย
ยานินท่าคนอย่า
ายแซ่บหลายแซ่บหลาย
เอาผักใบเลื่อยไหมเลื่อยปากเอาไปเลื่อยปากอะบอกอะไร
เอาอย่างไรเอาอย่าง
ทำไปเรื่อย
จะไปมองมันทำไม
มันอยากเข้าก็ได้นี่ มาสิให้แม่ก็ได้นี่มาไปเดี๋ยวก็พูดไปแม่ก็เห็นมา
โบอย่างที่แม่น้ำตาไหล เห็นลูกสาว
แล้วไงมึงที่มาหากู
พูดไปบอกน้องสาวพูดไปเราก็เห็นอ่ะอือฮึ
อืมเป็นไดมึงจะมา
แล้วแม่
อือฮึ
แล้วแม่เราจะดูไหมล่ะพวกไอ้เนี่ย
ดูดิก็แกก็ก็ก็แกก็มีลูกมีหลานไง
ยูทูบอ่ะ
มันก็ติดไปหมด
อือฮึ
มันก็เชื่อมกันไงเออมันแชร์ไปเรื่อยๆไงพี่เห็น
ยูทูบแล้วแชร์ไป อือฮึ อือฮึ
ลูกหลานก็เอาไปโชว์แกไง
อืม
เราไปอย่างเงี้ยมันก็ติดไป
แล้วฟังเสียงอ่ะ
อือฮึ
ฟังเสียงออเดอร์แม่จ๋า
อือฮึ
คิดฮอดอยู่
พี่นิดก้นใส่กับพี่นิด
ชัยภูมิ
ชัยภูมิกับเบิ้งไหนแล้วจ้าชัยภูมิแชร์ไปให้แน่
ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่านจักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์
กดกดกดแชร์ให้แน่เด้อกดแชร์
ชัยภูมิมาใกล้มาไกล
อยู่กับอย่างนี้จะเยี่ยวแตก
บอกอย่าใส่
เห็นปะ
มื้อนี้มากินข้าวแรงบ้านอ่าคนไทยนะจ๊ะ
เสียงเดียว อย่า
สิมีหมู่หลายอยู่
เอ้ยคนไทยอยู่เมืองนอกก็สนุกสนาน
อ่าฮะอือฮึ
คิดว่าบ้านก็น้ำตาไหล
พี่นิดคนชัยภูมิ
ไปบ่ได้เพราะว่าโควิด
ไอ้ไอ้นี่กำลังเป็นบ้า
ยาย ยายคนใจก่อนยายคนใจก่อนเชียงราย
เนาะที่แพร่
คนแพร่เอ้าในวันเชียงใหม่เชียงรายบ้านแม่มึง
คนแป้คนแป้
คนแป้คนแป้คน
แปะ
เออ
แป้
เจ้า
อืมมากินข้าวบ้านยาย
บ้านก็เจ้าอยู่แปะ
อืม
โอ้ยยิ่ง
ยายพวกเราสีผ้าไปเอ่อตกปลาดีๆนั่นน่ะ
ตกปลาเก่งหลายเห็ดบาปเก่งหลายบอกไปลงตรงเลย
ตก เออ ตกปลาเก่งก็โมพี่น้อง ตกปลาเก่งก็โมไปน้ำกันนี่แม่นบ่
อย่าอ่าตกปลาเก่งหลาย
เขาสิได้แต่สามตัวเฮาบ่ทันได้จักตัว
สิบโต
เขาตายมันภาษาเลยว่าแต่ย้อนลงไปงามๆขึ้นมาโหลดเอาแล้วเฮาน่ะนั่งเบิ่งเบ็ดอยู่
หาขึ้นขึ้นขึ้นค่ะ อืมอืม
คนนี้ทำบาปขึ้นแต่จะทำเงินไม่ขึ้น
ทำไม ทำเงินแม่
อืมทำเงินไม่ได้อะทำบาปไม่ต้องกิน
พวกเฮาน่ะนั่งเบิ่งอยู่แหม
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้น
เฮาน่ะปลดเอาปลดเอาเจ้าของว่าซั่นอีหยังว่านางไกลๆ <laughs> เอาเบ็ดไปทิ่มมองเดียวกันก็ยังบ่ได้กินคือกันแหมกินอยู่ผู้เดียวแปลกว่าพี่น้อง
ไอ้หนูอะทำไมมันไม่กินของกูอ่ะทำไมไม่กินมันไม่กินของกู
นั่งบน
เออมันบ่นอยู่ไงสองคนตกปลา
นั่งบน นั่งบน
พี่นิดหนูจ้างไหนมันบ่มันบ่มันบ่ได้กินมันบ่
อืมอืม
หนูก็เลยไปย้อนใจของเรานะก็ว่ากินนี่
มากินคือกัน
เออเรากินผู้เดียวนะเป็นอย่างนี้เป็นจัง
คนหากินหมาน
คนหากินหม
อือฮึ
อืม
านโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายกินไปกินมาคุยไปน้ำกับอิ่มพอ
ยินดี อืม
ลมเข้าท้องไง
อย่าอย่าอืมแซ่บ
ก็จับพี่น้องเอาไปแล้วปลาแบ่งไปผมจะเอาไปถ่ายรูปผู้เดียวว่ากูกินน้ำเลยว่ะ
แซ่บหลายน้องนางหนึ่งปลาเขาเอิ้นแปะซะวะซานแซ่บหลายเนี่ย
สิบห้าปีแล้วไม่เคยได้กินปลาซะ
อืม
โอ้ย
ไม่ใช่สิบห้าเลยจะยี่สิบปีแล้วมั้ง
อืม
เว้าไปนะปากแบง
อ้าว
อืมอืมอืม
แบงเบา
no ไม่เคยได้กิน
ก็เคยเห็ดกินอยู่สู้กินอยู่
no
หาเบา
ไม่เคยกินแบบนี้
ที่กินไหนกันนะ
เนี่ยมากินแบบนี้
อือฮึอืม
ไม่เคยกินอย่างนี้
ของแซ่บของแซ่บเนี่ย
ไหนว่านางไปซื้อปลาปลาช่อนมาไง
ไม่ได้ไป
ไม่ไป
ปลาเยอะอยู่บ้าง
อืม
ก็มีปลาให้กับปลา
บ้านเราส่วนมากเขาจะทำปลาช่อนนะแต่ก่อนเนาะ
เออมันส่วนมากกว่าทำปลาช่อนนะ
อืม
เริ่มเยอะ
อือฮึไม่ปลาหอมเปรย์นะพี่น้อง
อืม
หลายใบได้
โอ้ยน่ะหลังบ้านเต็มไปหมดมึงไม่มาวันวันๆนะมากี่วันดอกก็เยอะ
มันบ่เป็นดอกบ่ หื
ระวังบาดปากนะ
มันยังไม่แก่
เอา
ระวังบาดปาก
เป็นดอกแต่ข้างล่างมันก็มีใบอยู่ไง
ใช่ใบมัน
ใบตอนก่อนที่มันจะเป็นดอกอ่ะ
แล้วมันจะพุ่งออกมา มันจะพุ่งออกมา
อืม
มันจะแตกออกมาหน่อมันอะ
อืม
แต่
กินเพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวก็หนาวแล้วเนี่ยหมดแล้ว
อืม อืม
เราก็เก็บเข้าบ้านจะเอาเม็ดมัน
ถอยแล้วเหรอเธอฉันละชะล้าชะล่อยแล้วเนี่ย อันนี้ปลาเอ็นนั่นหรือเปล่า
เอาละ สบะ
อืม
ปลาซาบะนะเบิ้ลเนี่ยเนาะ
โอ้ยยากกว่าแต่ว่าปลาแซลมอนนะ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่แซลมอน
คือลงปลา
บ่แมนแซลมอนชาบะชาบะ
ไม่ใช่ สบาแหละปลาทะเล เอามาทำปลาทูนึ่งก็ดีนะ
โอ้ยแซ่บไหลาย
อืมเอามาแช่น้ำเกลือทำปลาทูทำไมเงียบวะ
เราให้นาง
กินอยู่อ่ะ
ให้นางกินอยู่
แม่นาง
นางโชว์เอาคุยไปนางเอ้ยคุยไป
พักอันนี้มันมีเสียงไหมจ๊ะมันต้องเน้นเสียงอะไรกุบกับกุบกับ
กินแบบมีรสมีชาติ
อือหือ
กินแบบเพิ่มรสเพิ่มชาติ
คนอย่างน้ำตัวกินคนอย่างน้ำมา
แซ่บหลาย
ร้านเราอยู่เมืองไทยวันวันนั้นมันดูอะกินส้มตำที่มันกินกับไอ้เปิ้ลอ่ะ หลังจากที่ดูน้านางเสร็จแล้ว มันไปตำส้มตำกินอ่ะ มันคงไม่ได้
หิวเออมันหิวมันหิว
มันโพสต์มาหนูยังอยากกินกับมันเลยพี่นิด
เจ็ด
อืมอืมอืม
เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าอ่ะ
อืม
ของมันหน้าตาน่าอร่อยอะ กับไปอย่างไรย่างปลาดุกพร้อมนะ
อืมกินต้อง
เออปลาดุกย่างแล้วก็ไข่ต้มฟองหนึ่งแล้วก็ผักลวก
เออย่างปลาดุก
เออเออ
หนูขนาดหนูกินเยี่ยมๆแล้ววิดีโอแล้วเนี่ยยังยังอยากน้ำมันเสียอยู่
หลังจากที่ดูน้านางเสร็จ
เออ
อืม
เออหนึ่งแต่มันกินได้เยอะรสเนี้ยรสนี้กินไม่เหลือ
อืม นั่นอยู่เหรอ
ถ้าเผ็ดกว่านี้มันจะกินเหลือ
จ้ะ
เอาชนิดแดกแซ่บแล้วเนี่ยจองไว้เลย
จานใหญ่กินเมื่อไหร่เอ้ยไม่เผ็ด
อย่าย้ายกินบ่ได้อีหลิเราบ่กินเผ็ดน้ำจิ้ม
อะไร เผ็ดอย่างนี้พอแล้ว
แซ่บๆพี่น้อง
เออเออเออ
ไอ้น้ำยาล้างจานกดทีไรก็หัวทิ่มหัวต่ำ
ตรงนั้นก็มีนะข้างๆนะ
สั่นคลอนไปหมดเลย
ทำไมต้องหัวติ้มแบบนี้
เออ
ไม่ละ
ห้อยมันต่องแต่งไว้เนี่ย
ไม่มันตรงตรงตรงนั้นก็ได้เนี่ย
อ๋อ
ตรงนั้นน่ะข้างมุมเออเออ
เนี่ยเหรอที่กดเนี่ยเหรอ
แกทำเองเขาเรียกว่า engineer
หัวติ้มหัวต่ำ
ห้อยคอมันไว้ผูกคอตายอ่ะ
อ้าว เวลา
ไอ้หัวเราะแหงไอ้พวก
ไอ้นั่นไงเราเอาไว้ที่ล้างจานไง แล้วทีนี้เราเราก็ใช้ของเราคนเดียวไงแต่ไอ้ตีมันใช้อันนั้น
เอาหัวน้ำเดือดพี่น้องก็มาหากันนะบ่ได้ก็เลยงับแตวเลย
กดทีไรก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงไป
เอ้ยนี่แหละบ้านไม่มีผู้ชาย
มันปลดไม่ได้เออมันอันนั่นไงมันห้อยอยู่อ่ะ
ไม่ต้องแต่งเลย
ไม่ปลูกก็ตายมันทำไม
ไม่ต้องแต่ง ต้องแต่งสาวเขา
คิดอะไรได้กูก็ทำหมดแหละ
ว่างมาก
เวลาแกเยอะ
ทั้งวันโตดี
ไอเดียเออไอเดียทั้งนั้นนางเอ้ยไอพาเอ้ย
เดี๋ยวปีหน้าจะไปทำมันนั้นต่อไอ้ค้างมะละมะละขี้นกนี่นี่นี่มะละขี้นกอ่ะ
วัน เมื่อ เมื่อวาน
ลูกขนาดเนี้ย
กระเป๋าไปเก็บเห็ดเก็บอะไรอ่ะ
ฮะ
มันขาดแกเอามาให้แกแกเย็บให้ เย็บตุนตูด
อืม
โอ้เดี๋ยว
ไม่ขมเลยอ่ะ
ไม่ขมนะมะละขี้นกไม่ขมเลยนี่เนาะ
มันมันมันขมก่อยๆนางขมก่อยๆแต่มันก็มันเป็นยาด้วย
อร่อย อืม
มันจะดีกว่ามะระใหญ่
เราลวกแป๊บเดียวเอง สุกแล้วเออ
จ้ะ
แต่ต้องให้มันแก่หน่อยจะได้กินเม็ดมันข้างใน
วันนั้นเรากินกับส้มตำแซ่บๆไอ้ลูกใหญ่ๆหน่อย
เอานี่กินกินกินสิ
โอ้ย
อันนี้มันกินดิบนะ
อืม กินดิบได้
ก็หูว่าอยู่ก็สิไม่กินกับแปรสามาก็จะเข้ากันบอกกับบ่า
มันอยู่บ่เข้ากัน
เออมันสิไปได้เหรอเจ้าบ่า
อืม
มันจะปนเหรอ
เฮ้ยน้ำจิ้มเขาขายดีว่ะ
ยังลายอยู่เหรอ
เออ
อยู่อยู่เนี่ย
เขาจะรอเอ่อเขาจะมองเรานานไหม
เขาก็ดูไปเหมือน
โอ้ย
บางคนก็ดู
นี่แหละ
บางคนเออบางคนเขาก็ไม่ดูอ่าฮะ
จนจบบางคนก็ดูแป๊บๆเขาก็ผ่านไป
อย่า
ย่า
ดูแล้วเขาก็กดไลค์ไง
อือหือ
อืม
อืมแล้ว
คนชอบเขาก็กดตามให้
ตำอัพอืม แล้วก็ซ้ำก็ลอยมาลอยมา
กดยังเนี่ย
เดี๋ยวจะไปกดให้อยู่ เดี๋ยวจะดูให้มันมันยังไม่ได้มัน
ใจเย็นๆเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เปิดให้ด
มันูโพสต์มันเข้าเฟซบุ๊กเลยไหม มันโพสต์เลยไหม
ถ้าหนูไม่เอาออกมันก็ไม่ไป
เขาต้องโพสต์
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้โพสต์ใช่ไหม
ไม่
หนูเป็น
เออ
โพสต์ยังไม่โพสต์เขา
เจ้าของมันก็ต้องออก
เนี่ย
ยังถ่ายอยู่
อืมอืมพอถ่ายเสร็จแล้วค่อยโพสต์
เห็นเขาเก็บเห็ดยัง
ไม่ได้ดู
เขาต้องเป็นคนโพสต์เอง
เข้าไปดูเขาเก็บเห็ดติดตอนนี้เขากำลังเก็บเห็ดกัน
อืม ยังไม่ได้ดู
เขาบอกเก็บเห็ดแล้วเขาว่างี้
อืม
ไอ้ตัวเดิมอ่ะ
ป้ากินแข่งแอปเปิลแล้วเนี่ย
มันจะเข้าบ้านแล้วยาย
เนี่ย
อืมน่ะเขาอยากจะเข้าบ้านเนี่ย
วันนี้มีหมาพร้อมที่พี่น้อง
อ๋อฝรั่งอยู่บ้านฝรั่งก็เลี้ยงหมา
มีหมาพร้อม
เอามาเป็นหมู่คือกัน
ยัง
เดี๋ยวเด้อยนเอ้ย
ไม่ไปเรียกพ่อมึงล่ะทางโน้นอ่ะ ถ้าถ้าไปทางโน้นมันเรียกได้ตีเปิดเลยนะ
อืมอืมมันรู้อยู่
เออ มันไปแล้วมั้ง
ไม่ มันไม่ มันเห็นเราคนเยอะ มันก็อยากเล่นกับเราไงพร
อืมมันอยากจะมาหาเรา
มันอยากจะมาหาเรา มันอยากเล่นกับเรา ถ้าไม่
พี่นี้เอาปลาไปกินมันไม่หมดละ
พอแล้วจ้ะ จะกินให้หมดเสียดาย
ยายอิ่มแล้วเหรอฮะ
พูดมากมันก็เลยอิ่ม
ร่มก็ต้อง เบาดูหลายร่มก็ต้องสั่นน่ะที่หลังไงเบาดู
เบาดูเออลงก็ต้องอืม
กินดูดูยังเบาดู
อืม
ชอบสเต็ก
กินท้องปลากับมัน
แซ่บแซ่บพี่เนี่ยเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ได้กระโดนดอกว่าไปกินเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
น้ำจิ้มก็บ่ต้องตำให้
กิน
แล้วแล้วเห็ดอะ
มันแดกมันให้ตัวอืม
ลงป่ะเห็ดอ่ะ
ลงไปแล้ว
ลงหมดแล้วเฮ็ดหยังอยู่เป็นบ่เข้าไปเบิ่ง
โอ้ไอพรมัน
เป็นบ่สับคาตับซับตะไคร้ให้
ไอพรมันขายเห็ดเด็กบ่งามบ่ขายจ้าเนี่ย มีแต่งามงามๆเขาบอก อืม
เดี๋ยวจะเอาไปเบิ่ง
อืม กิโลละโลย
พูดกันเล่นๆยังไม่ใช่ออกออกจากออกจากเก็บเห็ดมาเหนื่อยๆนั่นแหละ
อืมอืมอืมมันงามมันงามอีหลี
นั่งเหนื่อยอยู่
โอ้ยถ้าเอารถไปขนมีที่มันเก็บได้อีกนะน่ะหาได้มีอีก
โอ
จะเอามาใส่
้ยพี่เนี่ย
นะเยอะแยะ
ไหนอะเอามาทำไมอะเยอะแยะ
ไอโนแต่มันบ่มีที่ไว้น่ะ
รถกระบะหนึ่ง
มันเยอะจริงๆอ่ะ
ถ้าจะขายได้
เอามาแจกคนนี่แหล้ว
ถ้าขายได้ก็ดีอะเนาะเอามา
บ่อยากบ่ไป
โอ้ยถ้าเป็นวัดนี่ไปขายได้นะนะใส่ถุงอ่ะ
อืมอืมใช่
อืม
ถ้าเป็นวัดแต่เออ
ตลาดนัดน่ะ
อย่าง
ตลาดนัดน่ะ
ตลาดนัดน่ะยาย
ปีหน้าไง
ปีหน้าพร
ลวกแล้วเอาไปขายเนาะ
ปีหน้าเลย
เดี๋ยวปีหน้าพากันไปเอา
ปีหน้าเข้าไปเนาะ
อืม
เออแล้วก็ใส่ถุงไปขายถุงละห้าบาทสิบบาทนะเธอ
พี่น้อง
พี่เห็นเขาโพสต์มาเนี่ย กระบะกระบะ
เออ
แล้วก็ก็เอาอันนั้นที่ลากลากด้วยนะเห็ดเต็มเลย
อืมเห็นไหมไปค้นเห็ดนะเออ
ไม่ใช่เห็ดอย่างเรา เห็ดไอ้นั่นอ่ะ
อืม
เห็ดผึ่ง
เห็ดผึ้ง
เออ เห็ดผึ่งโอ้
ที่ไม่มีเห็ดเผึ่งบ่ได้
ฮะ
อยู่นี่มีเห็ดเผึ่งบ่
ไอ้เปิ้ลถอยแล้วเหรอลูก
พี่เจอสองสามลูกสาม
กินเป็นเพื่อนแม่
ต้นแต่มันมันแก่ไปแล้ววันนั้นน่ะ ก็ไปเจอเห็ดนี่แหละเอามาทำ
ปีนั้นจะไปซื้ออยู่วัดแหม่คนเล่าหมาม่าไม่อยากว่าไปเก็บอยู่หมองเกาะสนามบินต้องลักเข้าไป
ก็กินเนาะไปเก็บในสนาม
ก็จะว่าอยู่หมองสนามบิน
อืมไม่รู้
ที่เป็นรั้วห่วงห้ามเขาปีนลักเข้าไปอะ
อืม
อืม
แต่น่ากลัวนะเขาเจอ
โอ้ยลูก
อือฮึคนเล่า
มันปีนั่นไม่รู้รั้วมันอย่างสูงเลยนะ
มันสูง
อืมอืม
อืม
ก็จะว่าลักเขาไปเก็บเอา
ไม่ใช่รั้ว
เขาจะว่า
ไม่หนามเลยนะ
ธรรมดานะเออ
รั้วเขาไม่หนามเลยนะ
อือฮึ
เก่งจริงๆไอ้พวกปีนขึ้นไปเนี่ยเก่ง
จ้ะ เขาจะว่าลักเขาไปเก็บเอาสันว่า
เขาเคยไง
เขาจะค่อยเข้าไป
เขาทำทุกปี
อืมอืม
หมองอื่นก็บ่มีเนี่ยเปิดไปไปมีหมองอยู่คนบ่ให้
อืมมองเดียว
ให้นี่เนาะ
อืมมองเดียว
สนามบินน่ะ
อืม เห็ดที่เขาเอามาเห็ดตินเตี้ยไง อร่อย มันกินกุ๊บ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 โอ้โห อืม
แซ่บหลาย อดีต
เจ้าก็อิ่มไปแท้เด้อเนี่ยว่าเราออกไปนะ
โอ้เจ้าก็กินไป กินให้ชาวบ้านเขาสะออน
โอ้เพิ่นฟ้าวนะเพิ่นพาไปเดทเนาะมื้อนี้เนาะโอ้
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
พรปล่อยเขาเข้ามาได้ไหมเนี่ย
อ๋อก็ปล่อยมาสิ ไม่ได้ว่าอะไร
เอาเอาเขาเข้ามาหน่อยเปิดประตูให้เขาหน่อย
เปิดประตูพรเปิดประตูรับ
เขาเรียกอยู่นั่นน่ะ
เปิดประตูรับ
ไม่เรียกพ่อวะ
มึงเรียกแม่มึงทำไมวะ
มันอยากร่วมกลุ่ม
เออ
ทำไมไม่เรียกพ่อมึงวะ
เออ เออ
มึงไม่มาหากูระบาดกูน่ากินกระเทียมนี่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 
เนี่ย เขา เรียก
Go see your dad. Go see your dad.
you dad go see you dad ไปแล้วเว้ย
ไปหาพ่อมึงมา
See over there.
มาหากูแม่งวะ
แม่ go see you dad เอ้ยแบะแบะมันไม่เอาเลย แต่ก่อนเนี่ยมันไม่เคยอยู่กับเรานะ
อืมอืมอืม
มันไม่ทำอะไรหรอก มันมาดมเฉย
ตะกี้ก็บ่ลงมาต้องคอยมามาเลยมาอย่างเดียว
ได้กิน สาวสาวสั่นละ
เห็นกูเป็นหมูเห็นกูเป็นหมูไปเลย
สาวผู้สาวสักหน่อย
คือกินเดียวกันบ่ มักหยังก็ซื้อมันนะมักย่น
ๆในบ้านเรา
ไอ้ย่น
เขาเรียกเบ
คิดถึงผู้สาวเหรอย่น
แบะแบะ
ได้กลิ่นฉันเหรอ
ไปกินผู้สาวเบ
โอเคแต่พันญาติพี่น้อง เอาละเอานะ
นี่เอาส้มตำกลับบ้านไหม
ไม่เอาจ้ะไม่เอา
โอ้เหลือ
เอาไว้
เหลือเลยเหลือ
เดี๋ยวกลับเอาเอาไอ้นั่นงุมไว้เผื่อกลับมาดงสูอีกไง
อ่า
มันนี่มากินบ้านยายปากกามื้ออื่นจะไปกินบ้านยายหนู
เบพอแล้ว
เออ
มื้ออื่นจะไปล่องเรือพี่น้อง
นี่ไงแกงแกงจืด
อากาศซ้ำไหนบ่ท่านไปเจอกันแล้ว
เอออากาศดีอยู่เออนั่งแซบอยู่นั่งแซบอยู่
แกงจืดไอ้นั่น อร่อย กินแล้ววันนี้
อากาศเป็นแล้วจะไปตกปลาพี่น้องเมืองในเมืองอื่นเด้อ
เออพรุ่งนี้ไปตกปลาแล้วไส้เดือนไปซื้อไหนอ่ะ
เออ
เอาแถวๆบ้านเราพุ่นละ
อ๋อบ้านไอ้หนูเนาะใกล้บ้านไอ้หนูมี
อ่าฮะไม่ต้องไปนี่เนาะอือฮึโอ้ยจับ
เปลี่ยนใจยังทันนะยาย
จับจับจับ
เอ้ยไม่ไปแล้วขี้เกียจ
ไปนั่งเล่นเฉยๆ
ไม่ไป
ใครไปมั่งไอ้เปิ้ลไอ้นางอภา
อือฮึ
เปิ้ลไม่ไป
เยยเยยนั่น
เออ
เยยอะไรนะ
ยายยังเหรอ
เยแอล
เอาพี่แอลไปด้วยเหรอ
ยังก็ไปไม่ได้
เยชวนแก
เออ good good
แกไปอยู่
เออ ดีดี
ไอ้นัน
ไอ้นั้นด้วยเหรอ
อย่าพี่หนูแก
โอ้ ไอ้นั้นไปสนุกอยู่แล้วล่ะ
พี่หนูแก
ต้องรู้ว่ามันผิดตรงไหน
อืม
โอเคไม่แบบ
ก็เลยเออ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย.